เอา
เอาพี่สองตาย
ไอ้โสตาย
เดี๋ยวผมกับพี่เจนพี่โจพี่เจน
โอ้ พวกมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเฮียโคตรเท่เลย เฮ้ยโอ้โหหยิบถังขยะได้ด้วย
โอ้จ้า
กดหยิบ
อุ้ย
ไอ้เฮีย
มาดีพี่เจ
เฮ้ย
พี่เจตายแล้ว
อือ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
สัตว์
ใช้เหมือนกันเลย อืม
รู้จักว่าผู้ได้รับเกียรติอะไอ้เหี้ยท่าเนี้ย
ผู้ได้รับเกียรติ
นี่เดี๋ยวเตะแม่งเลยโอ้
โอ้ยโอ้ย
เจอ เจอ
โยโรสเทนไค
เออไอสัตว์แล้วกูโดนด้วยไอ้เหี้ย
ยูโมคิชุ
โอ้ยเหี้ยโคโน
กูเพิ่งเดิน มากูโดนด้วย
ทำอะไรมาเข้าไปได้ปะ
โควะ มุกิ
ไอ้เหี้ยกูเข้าไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเจ๊เจ๊ทำเหี้ยอะไร
เอาไอ้โซอยู่ในนั้นนะ อ่ะไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนาะ
โอ้ย
หือขัด ตบยังโดนอีกเหรอ
เอ้ยกระสุนกงจักร
โดน นี่ไหนพี่กัน
ไอ้เหี้ยโคตรดีเลย
อย่ามาอยู่กับกูอ่ะ กูรู้จักได้ไอ้การ์ตูนเรื่องเหี้ยเนี่ยแต่ คนทุกคน คนดิโอ้ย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 
ขอด้วยขอด้วย
โอ้ยชุบหลบ เฮ้ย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 
โอ้โอ้ คุยแล้ว โอ้กูไม่กูเพิ่งเดินมาเอง
เฮ้ยกระสุนกงจักร
ฆ่ากูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโตปิวว้า ไอ้เหี้ยตัวขาดครึ่งเลยกู
กูโดน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระสุนกงจักรอ้าว
เดี๋ยวโอ้ยชิบหายแล้ว
อ้าว เอ้ยเปิดประตูให้กูเข้าไปหน่อย
เอ้ย
โอ้
มึงเข้าไม่ได้หรอมึงเจอกูมึงเจอกูมึงเจอกู
โอ้ โอ้
โอ้ย
มึงก็ไป
ไอ้
โอ้
นี่กระสุนกงจักรโดนกูโดนกู
ตีกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูไม่ทำเหี้ยเลย
มาเดี๋ยววะ โอ้ย มาเดี๋ยววะมึงมาดิวะ
โอ้โอ้โอ้
เก่งๆเหรอไอ้สัตว์เก่งๆเหรอ
โอ้รถไฟโอ้รถไฟโอ้
เร็ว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  เฮ้ยกระสุนกงจักร
อืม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 
อะไรอะไร มึงโดนมึงโดน
มึงกดได้หลากหลายแล้วกูกดที่อะไรไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
คอมโบใหญ่ไอ้น้อง
ไม่โดน
เอ้ยเอ้ย
คอมโบใหญ่น้อง
เอ้ย
คอมโบใหญ่น้องชุบต่อคอมโบเอา
เอ
เมื่อไหร่ตีจะหมดเนี่ยอะไรเมื่อไหร่จะตีหมดเนี่ยโอ้ย
เชี่ยไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต่อคอมโบไม่โดนไปไหนวะ เตะแม่ง
อืมอืมอืม
เร็ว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 
เลยพี่เจไม่ลดเลยเลยพี่เจไม่ลดเลย
เหี้ย ตีไม่โดนเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีไม่โดน
เอาคือ
ตีไม่โดน
โอ้ยโอ้ยสัตว์ไอโซไอสัตว์อย่า อย่าเอ้ยกระสุนกงจักรเอาไปโดนไอ้เชี่ย
โดน โดน
มาดิวะมาดิวะโอ้ยโอ้ย
โดน โดนโดน
โอ้ยโอ้โหเจ็บ
โอ้ยตัวพับ เฮ้ย ยี่หายละยี่หายละกูยี่หายละโอ้ย
โดนโดน
เฮ้ยบอลสักหางโดนโดน
เลือดกูเลือดมันก็ไม่ต่างกันเลยอ่ะ
เออ
อืม
โดนโดนมึงโดน
มึงโดน
โอ้ย อืมอืม
ตั้งหลัก ตั้งหลัก
อืม
ไหน
ตั้งหลักก่อน
อืม
ไปไหน
ตั้งหลักก่อน ตั้งหลัก
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
ตั้งหลัก
เอ้ยอ่ะ
โอ้โอ้
เฮือ
นี่
โอ้
อุ้ยเฮีย
เดี๋ยวคนนี้ใครเนี่ย
เฮ้ยมันนี่โอ้ยโอ้ย
โดนอยู่
โอ้ยเอาดิเอาดิมึงก่อนมึงมาดิเฮ้ยบอลสัตว์หางอ้าวอ้าว
อ้าวพี่เจตายแล้วเหรอ
นี่
เอาไม่กดโดนได้ไอ้เหี้ยกดใจ
ไอ้ห่าไอ้เหี้ยตัวมันโกงกว่าพี่มึงไม่พูดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ฟุก
มานี่พี่กันมานี่
เหี้ย
ไอ้ฟุกอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิบ
อืม
ป่วย
เดช
โดนตีอีกแล้วจะตายแล้ว
ว้า
ย่า
เฮ้ยไอ้โซไอ้โซ
กูลุมด้วย กูลุมด้วยกูลุมด้วย
มาดิมาดิ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เดี๋ยวเอาไอ้ฟุกนี่ไม่ใช่กูไอ้ฟุกนี่ไม่ใช่กูเอาคือ
กูลุมด้วย
โ
เอาบอลสัตว์หาง เฮ้ยมาดิฟุกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้ยหลบหลบมาดิมาดิ้
โอ
ไอ้มึงอะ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  เฮ้ย
ดูมันเนาะ
ดูด
โอ๊ย
นี่โอ้โดนสาบ
ไม่เดินเข้าเมื่อกี้กูโดนอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเอา
โอ้โอ้
โอ้ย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 
เอาลบสองเอาลบสองบอลสัตว์หางบอลสัตว์หาง
โอ้ยโอ้ย โยรุสเทงไค
เอาแล้วโยเหี้ยอะไรกูถอยไอ้
อ่ะกูใช้บ้างดิไอสัตว์เอ้ย อ้าว
กูโดดทัน
อ้าว อ้าวกูก็ใช้มึงก็ใช้เอา
โยเหี้ยโดดทัน
ไอ้เจโดนเอา เอากูก็ใช้มึงก็ใช้เอาเหี้ย เหี้ยตัวแตกไอ้เหี้ยเหลือส่วนหัว
ไอ้โซขัดกูทำไม
ครับ
ไอ้โซ
โอ้ ไม่รู้ครับผมนอนนา
อาโอ
skill หนึ่งมันทำอะไรได้วะ ไม่เข้าใจวะ
ลากมาแล้วก็เตะทิ้งโอ้โห อืม
บอลสัตว์หาง
อุ้ย โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เจ๊ โอ้ย
อืม
ทำไมกูไม่มีท่าแบบมึงวะ โอ้ย
อืม
โอ้ย ไอสัตว์ไอ้กูลบกันเฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไปโดนละมาดิโอ้ยไอ้เจ๊มึงจะเอาประตูดิมึงทำไม
โอ้ โอ้ยพี่โต
เออ โอ้ย
โอ้ย
กู
ไอ้โซ
โดนกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้เหือ
โอ้ย เออ
ไอ้เหือ
เมื่อกี้กูเป็นใคร
โดนโดนโดนกูโดน
เลงใครไม่รู้แต่โดนกูเอากูตายด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยโดนถ่ายเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ยเจ๊ทำไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เจจะตายเฮ้ยพี่เจจะตายลุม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 
เฮ้ย
เออเออ
บอลสนาม
โอ้ย มาดิ
ไอ้เจ๊โอ้ย โอ้เหือ ไอ้เจ๊
เอาไอ้เจ๊ต้องเอาใจ
มันนี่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 
ต้องเอาใจ ไอ้เจ๊
เอาไอ้เหี้ยมึงมายังไงเนี่ยโอ้ยไอ้พวกเหี้ยว
โดนกู
อุ้ยอุ้ย
โอ้
หนูเออ
มึงจะไปไหน
บอลสถาน
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
นี่แหละนี่แหละพี่การ
เฮ้ย
เอา
หลบ มึงงัวแล้วมึงงัวแล้วมึงงัวแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เออ
กูเลยกูเตะเดี๋ยวกูให้ต่อกูให้ต่อกู
โดนสาม
เฮ้ยเฮ้ยหลบ
มานี่โซมานี่
เหี้ยใครขัดกู
อุ้ยไอ้เจ้มึงดีบกู มึงเจอบอลสถาน
โดนมึงโดน
ดูด โดนใครวะเดี๋ยวเจ๊
พี่โซมานี่
ไอ้เจ๊
โอ้ย
เออเฮ้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยแตกสาม
มึงเหรอ
เจ๊
มึงหลายเหรอเยอะเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเก็บสาม
เก็บสามเลย
สามเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยตาย
ถึงก็ไอเลยเหรอ
เฮ้ยมานี่มานี่
หาย อยู่ไหนวะเฮ้ยเจหาย
มานี่พี่โซมานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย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 แล้วมันลุมอะไรกู มันลุมอะไรกู โอ้เหือ เหี้ยกูหายเลยสัส กูเพิ่งเกิดกับกูเอ้ย
เอามึง
มาดิมาดิโอ้ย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 
มึงเหรอ
เอาคือเอา ลุก
พี่มันมีแบบตัวเยอะกว่านี้อีกนะเอาปะเล่นมาเดี๋ยวผมพาไปไหม
มาดีมาดีมาดี
มีเมอื่นมีไมฮีโร่ไซตามะดราก้อนบอล
มาดิวะเอามาฮีโร่มาดิมาฮีโร่ดิ
ไมฮีโร่นะโอเคโอเคเขาไปสร้างเซอร์เวียน
โอ้โอ้โอ้
ตรงนี้แหละกู
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจอย่า
กูตรงนี้แหละมึง ตรงนี้
โอ้
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ มีแค่กู มีแค่
โอ้
กูกับมึงแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
พี่เจอะไรผมไม่ได้โอ้
เดี๋ยวข้างหลังใครมาไอ้โตข้างหลังใครมาข้างหลังใครมา
หลังไหน
โอ๊ย
มาขึ้นมามึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ มึงขึ้นมาดิ เก่งเหรอเก่งเหรอไอ้สัตว์
เอาละ
โอ้จ้า
กูพอ
เก่งเหรอไอ้โตฮะ
โอ้
หาไว้ละ
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
มาดิมาดิ yes เคนไค
เหี้ยเหี่ยวเหี้ยอะไรกูไม่โดนหรอก
เอาไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรหกตาวะอ๋อหกตาคืนนี้
โอ้ย
มึงตายซะไอ้สัตว์
โอ้
มึงตายไอ้โต
โอ้
หลบวะ
โอ้
โยริเซนไค
ตัวใครเนี่ย
โอ้ เพื่อ
เวลาของเจ้าน่ะ
ไอ้เหี้ยกัน
เดี๋ยวบทลงแล้ว มีอะไรจะสั่งเสีย ไหม
My God
ไอ้เหี้ยพี่การพี่เจแม่งผมแม่งเมื่อกี้พี่เจทำผมกลายเป็นไอ้นี่เหมือน
ไม่มีอะไรจะสั่งเสีย คราวหน้ามึงเจอกูแน่
เป็นในเรื่องเลยพี่เจทำผมขาดครึ่ง
ไม่มีวันขาดครึ่งเลยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๊
แล้วพี่เจทำผมขาดครึ่ง
อ้าอ้า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกูเรียกลูกน้องมาช่วย กูเรียกอิตาโดริยูชิ อย่ามาไล่กูดิ
บอลสนาม ไปไหน ไปไหน
กูวิ่งไม่ได้
ไปไหน
กูวิ่งไม่ได้
กระสุนกงจักรตายได้เหี้ยหมดมึง เร็ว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 
เว้ย
มันนี่เตะ
ไหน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 แบบไมฮีโร่
บอลตัดหาง
มันนึงกำลังสร้างเซิร์ฟให้อยู่
เอา
มาทุกคนเข้ามา
อะไรกันอะไรกัน
มาฮีโร่
เป็น
เจ๊
เป็นทุกแมปเลย
เจ๊
เอาละผมว่าตอนนี้นะทุกคนมันมากกับการพลาดเองไม่มีแล้วคำว่ามิตรภาพ
อ้อ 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 มาดิวะเจ มึงคิดว่าไงอะเจมึงคิดว่าไงเจ
สภาพนี้มีสภาพเหรอ
เจ
ผมอยู่มาฮีโร่นะจะตามมาก็ตามมา
เดี๋ยวตามไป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 ก็ต่อยกับเจก่อนเฮ้ยอ่ะ
ไอ้เย้ยมัน
มึงคิดว่าไงเจมึงคิดว่าไง
ขัด
เฮ้ยเจ้า อ้อไอ้เหี้ยเตะกูติดประตูเลย
อ่าแบบนี้แบบนี้
กู
ไอ้เย้ยไม่ทัน
ขัดจังหวะมึงอะรู้จักไหมเจ บอลตัดหาง
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึงเลิกเบียวไสยเวทต้องมาเป็นไมฮีโร่กูดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจตายแล้วไอ้เจตายแล้วโอ้ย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 อ่ะเอาเถอะ อ้อมันเอาประตูดีบถ้วยกู มึงคิดว่าไงเจ มึงคิดว่าไงเจ
ไอ้เหี้ยทะลุขึ้นหมดเลย
มีตัวละครอะไรบ้าง เลือกได้ฮีโร่
อ้าวเหี้ยไปไหนแล้ว
โอเค
ขายเหี้ยเจได้แล้วไอ้สัตว์
ทุกคน
เฮ้ย
อ๋อเกม
ต้องไอ้นี่ดี
พี่โซ
ไอ้เหี้ย
ไม้